สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูปราสาทโบราณนะครับ สูงมากๆเลยนะครับอยู่ในบริเวณนี้นะครับชื่อว่าปราสาทพนมโบนะครับ สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่สิบนะครับไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับทางเดินนะครับ สูงมากๆเลยนะครับ ปราสาทอยู่บนยอดภูเขานะครับ คนโบราณนะครับเขาสร้างปราสาทอยู่บนยอดภูเขาลูกนี้นะครับ สูงมากๆเลยนะครับ นี่ครับทางเดินตรงนู้น ดูผมเดินมานะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้มีบันไดนะครับ มีบันได ก็สถานที่แห่งนี้นะครับอยู่ในจังหวัดศรีมเรียบ ประเทศกัมพูชานะครับ โอ้โห สุดยอด นี่ครับสุดแล้วนะครับ ปราสาทอยู่ด้านบนนะครับปราสาทนะครับเนี่ย ผมเดินมานะครับประมาณนะครับ หนึ่งกิโลนะครับนู่นเลยนะครับ ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ยังไม่สุดนะครับปราสาทอยู่ด้านบนนะครับดู มาดูวิวตรงนี้นะครับนี่อู้ดู นู่นนะผมเดินมาตั้งแต่นู่นบัน มีหลังคาแดงๆนู่นนะครับ ดูบรรยากาศนะครับประมาณหนึ่งกิโลนะครับ แปลกมากนะครับคนโบราณเนี่ย เขาสร้างปราสาทอยู่ด้านบนเนี่ยครับ หินเอามาจากไหนครับหินก้อนใหญ่มากๆเลยนะครับดู แค่ตัวคนเดียวนะครับ ไม่ได้เอาอะไรมานะครับเดินเกือบไม่ไหวนะครับ นี่ นี่ปราสาทอยู่ด้านบนนะครับ ดูทางเดินนะ ไม่มีใครมานะครับมันลำบากมากเลย คนแก่เนี่ยเขาไม่ให้เดินนะครับคนแก่เนี่ย ไม่รอดนะครับ แปลกนะครับนี่นี่นี่ อันนี้คือชิ้นส่วนของปราสาทนะครับดู โอ้โห ขนาดมีบันไดนะครับ ขนาดมีบันไดเนี่ยผมเดินมาเกือบไม่ไหวนะครับ และก้อนหินประมาณแค่นี้นะ เอามาได้ยังไงครับนี่ ไปดูด้านบนนะครับโอ้โหดู ดูนี่คือก้อนหินนะครับ โอ้โหก้อนหินเยอะแยะเลย นี่ โอ้โหดู นี่ชิ้นส่วนของปราสาทนะครับ จะถึงแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นวัดนะครับ น่าจะเป็นวัด นี่ครับ โอ้ดู นี่ครับถึงปราสาทแล้วนะครับ โอ้ นี่ครับปราสาทนะครับ อันนี้รูปแกะสลักโบราณนะครับ เนี่ยขาดไปครึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าจะมีการ ต่อเอานะครับ นี่ของโบราณนะครับ ก็สถานที่แห่งนี้นะครับอยู่ในจังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชานะครับ ชื่อว่าปราสาทพนมโบนะครับ สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่สิบนะครับ ปราสาทอยู่ด้านในนะครับไปดูเลย ไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับโอ้ดู โอ้โห เนี่ยครับ อยู่ บนยอดปราสาทเลยนะครับ อยู่บนยอดภูเขาเลยนะครับโอ้โหดู แปลกมากนะครับ คนโบราณนะเอาหินมาจากไหนเนี่ยโอ้ย สูงเลยนะครับ นี่ปราสาทนะครับ สุดยอดเลย ปราสาทมีสามยอดนะครับดู นี่คือยอดปราสาทนะครับนี่ คือปราสาทโบราณแห่งนี้นะครับ พังทลายนะครับ นี่ครับ โหดูครับ ขุนโบราณนะครับ สร้างได้ยังไงนะครับ สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่สิบนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับอยู่ในจังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชานะครับ ดูนะครับ โห นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นบ้านอะไรนะครับดู โอ้โหดู สุดยอดสุดยอดนะครับดู สุดยอดมากๆเลยนะครับ หันหน้าไปทิศตะวันออกนะครับปราสาทนี้นะครับดู หันหน้าไปทิศตะวันออกนะครับ มีสามยอดนะครับ เนี่ยบรรยากาศด้านนอกนะครับ ดูทับหลังนะครับทับหลังนี่ร่วงลงมานะครับนู่นครับ ร่วงลงมานะครับนี่ครับทับหลังนะครับ โอ้โหดูครับ <laughs> ประมาณสามตันนะครับดู นี่ครับประมาณสามตันนะครับทึบเลยนะครับ นี่เอามาได้ยังไงนะครับ อยู่บนยอดภูเขาเลยนะครับดู สามสามตันสี่ตันหรือมั้งครับนี่ ดูครับโอ้โหดู ใหญ่มากนะครับดู มีพระศิวะอยู่ตรงนี้นะครับ ทับหลังของปราสาทนะครับแล้วก็จะมีรูป แกะสลักโบราณนะครับนี่เป็นรูปผู้หญิงนะครับ แต่ว่าละลายนะครับ คือโดนแดดโดนฝนทุกวันนะครับ ไปเรือนะครับ ดู โอ้โหก้อนหินใหญ่มากนะครับ นี่ยอดปราสาทหลวงลงมานะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ปราสาทนี่มีกำแพงนะครับกำแพง นี่ครับ มีกำแพงอ้อมปราสาทอยู่นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับคนโบราณเนี่ยครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ครับยอดกลางนะครับพังยุบเลยนะครับ ดูครับ ยอดปราสาทนะครับ นี่ครับดูก้อนหินนะครับโอ้โหนี่ ประมาณสองตันนะครับนี่ ใหญ่มากเลยนะครับ โอ้ แปลกนะเอามาได้ยังไงครับ ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับไม่มีเลยนะครับ นี่ครับผมให้ดูนะครับมีกำแพงนะครับ มีกำแพงอ้อมปราสาทนะครับ โอ้โหดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ สุดอลังการเลยนะครับ ผมให้ดูตรงนี้นะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ นี่ครับ พังกระจายเลยนะครับไม่เหลือนะครับ รูปแกะสลักโบราณก็ ละลายนะครับไม่เหลือนะครับ โดนแดดโดนฝนทุกวันนะครับ นี่ครับอาสรโบราณก็ไม่มีนะครับ ตรงกลางก็จะมีฐานโยนีนะครับใหญ่มากๆเลยนะครับ แต่ว่าแตกไปแล้วนะครับ แตกไปแล้วนะครับ เนี่ยด้านในนะครับ ปราสาทใหญ่มากนะครับ ปราสาทนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับดู แปลกมากนะครับขุนโบราณนะครับ เนี่ยลวดลายต่างๆนะครับ ลายดอกบัวนะครับสวยมากนะครับนี่ รูปแกะสลักโบราณนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ อยู่บนยอดภูเขาเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ ก็โอเคนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ดูครับสูงขนาดไหนนะครับดู นู่นนะครับ นู่นนะผมให้ดูเลยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ